ขอมานานมาก สุดท้ายก็จัดให้ นี่ไวท์ไทเกอร์ นานหน่อยนะ <laughs> ลืมมัวไปทำอย่างอื่น มัวแต่ไปถ่ายอย่างอื่น ลืมเลยขอโทษด้วยนะครับที่ช้า อ่ะไวท์ไทเกอร์ให้เล่นไวท์ไทเกอร์และรีวิว ตัวนี้เป็นของนานายูโรชิกุรุนั่นเอง ซึ่งเป็นจุดสูงสุดหรือทีมเพนดากอนในอดีต แต่ตอนนี้คือจุดสูงสุดของทั้งสองฝั่งเป็นทีมโซดิแอคไปแล้ว อ่ะ ผมโมนะ ที่จริงมันต้องเป็น360แล้วก็ยูไนท์แต่ผมโมเป็น3 3 6 4 4 6 0แล้วก็เกียร์บอลนะ ใช้ได้ใช้ได้ combo นี้ใช้ได้ ผมคิดว่าเล่นสนุก เล่นได้แหละเล่นได้เลย ไม่แหละดิ มันได้เลย สู้กับอะไรดี สู้กับสฟิงคอลแล้วกัน ตัวนี้ก็โมเหมือนกัน อุ้ย โอ้โหอะไรวะน่ะ อะไรวะน่ะ อะไรวะน่ะ เมื่อกี้มันอะไร เมื่อกี้มันอะไรกันอะ เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยว อะไรวะน่ะ ลอย อุ้ยสฟิงเบิร์ดเลยว่ะ เดี๋ยว เดี๋ยว เอาใหม่ เอาใหม่ เอาดีๆ ขอ battle มัน เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นไม่รู้ ไม่รู้ เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้น สฟิงค์มันแปลกๆเว้ย เรียบร้อย สฟิงค์ไป สฟิงค์ไปอีกแล้วอ่ะ โอ้โห ตายตลอดเลยสฟิงค์ ชาร์กเอทมา ใส่ยาก อุ้ย แงมใส่ยาก เอาพี่กดหัวแล้วอู้ Extreme Finish มารีวิวไวท์ไทเกอร์ด้วย ชาร์กเอทแย่งซีนอ่ะ โอ้ชาร์กเอทแย่งซีนหมดเลยอ่ะ ยังไม่ถึงตาเองเลย ชาร์กเอทยังไม่ถึงตารีวิวเองเลย ใจเย็นดิ ใจเย็นดิชักเอ็ดยังไม่ถึง เรียกว่าตารีวิวของแกเลยนะ มันยังไม่ถึงตารีวิวของแกเลยนะชักเอ็ดใจเย็นสิ อุ้ย หรือผมมาสู้กับตัวเก่งเองวะ เรียบร้อย นี่ไง ไวไทเกอร์มันจะได้ก็ได้นี่วะ <laughs> พูดกับเบอะไรวะเนี่ย ไม่เป็นไร คุยกับเบเล่นเหงา สู้กับดันเดกเกอร์ ไปดันเดกเกอร์ ดันเดกเกอร์ อุ้ย อุ้ยโดนกดหัว โดนกดหัว เป็นไง เป็นไง เรียบร้อย ไวไทเกอร์ล้ม ก็พอจบแค่นี้ 3 นาทีสำหรับไวไทเกอร์ บ๊ายบาย